กองทัพยูเครนระบุว่าอาจเตรียมถอนทหารจากฐานที่มั่นสำคัญในบาคมุต ตามข้อมูลจากที่ปรึกษาประธานาธิบดียูเครนในวันพุธครับ ซึ่งเป็นถ้อยแถลงที่สะท้อนว่ารัสเซียอาจสามารถยึดเมืองที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านรัสเซียของยูเครนไว้ได้แล้ว สื่อ เอ พี อ้างการเปิดเผยของอเล็กซานเดอร์ รอตนานสกี้ ที่ปรึกษาของประธานาธิบดียูเครนต่อสื่อ ซี เอ็น เอ็น ว่ากองทัพของยูเครนชั่งน้ำหนักทุกทางเลือกที่มี ตอนนี้ยูเครนยังควบคุมเมืองอยู่ แต่หากจำเป็นยูเครนจะต้องถอนทหารอย่างมีกลยุทธ์ จะไม่เสียสละชีวิตของผู้คนของเราทั้งหมดโดยเปล่าประโยชน์ บาคมุตตั้งอยู่ในเขตปกครองดอนเนสก์ ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่เขตปกครองที่รัสเซียทำประชามติผนวกเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียอย่างผิดกฎหมายเมื่อปีก่อน รัฐบาลมอสโกเข้าควบคุมครึ่งหนึ่งของเขตปกครองดอนเนสก์อยู่ และหากต้องการยึดครองส่วนที่เหลือของเขตปกครองนี้ รัสเซียมีหนทางเดียวก็คือการยึดเมืองบาคมุต หลังจากที่ยูเครนยึดคืนอิสยุมและคาร์คิฟคืนมาได้ในเดือนกันยายนปีก่อน นักวิเคราะห์ระบุว่าความพ่ายแพ้ในสมรภูมิบาคมุตอาจเป็นสิ่งที่น่าผิดหวังสำหรับยูเครน และสร้างข้อได้เปรียบเชิงยุทธวิธีให้กับรัสเซีย แต่ไม่ได้เป็นเครื่องสะท้อนถึงผลลัพธ์ของสงครามครั้งนี้ครับ อีกด้านหนึ่ง รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนได้ตั้งคำถามถึงความมุ่งมั่นของจีนและรัสเซียในการเจรจาสันติภาพยูเครน
Russia, President Putin were genuinely prepared to engage in meaningful diplomacy necessary to end the aggression, of course, we'd be uh, the first to, to work on that and to engage.
รัฐมนตรีบลิงเคนกล่าวกับผู้สื่อข่าวระหว่างการเยือนอุซเบกิสถานว่าหากรัสเซียพร้อมสำหรับการหารือทางการทูตเพื่อยุติความรุนแรง สหรัฐก็พร้อมที่จะร่วมกับความพยายามนั้น แต่รัฐมนตรีบลิงเคนระบุว่าท่าทีของรัสเซียรวมถึงความต้องการของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียที่เรียกร้องให้ยูเครนยอมรับว่าดินแดนบางส่วนในยูเครนเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียนั้น สะท้อนว่ารัสเซียไม่ได้สนใจเส้นทางสู่สันติภาพ รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐกล่าวด้วยว่าเงื่อนไขสันติภาพที่จีนผลักดันมีองค์ประกอบเชิงบวกบางอย่าง รวมทั้งสิ่งที่พบในเงื่อนไขเจรจาสันติภาพที่ประธานาธิบดีโวลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนเคยเสนอมา แต่หากจีนจริงจังต่อข้อเรียกร้องในการเคารพอธิปไตยของทุกประเทศ จีนควรใช้เวลาในช่วงปีที่ผ่านมาเดินหน้าสนับสนุนอธิปไตยของยูเครนที่เผชิญกับการรุกรานจากรัสเซียด้วยเช่นกัน ซึ่งรัฐมนตรีบลิงเคนกล่าวว่าจีนทำสิ่งที่ตรงกันข้าม ทั้งการเดินหน้าเผยแพร่โฆษณาชวนเชื่อของรัสเซียเกี่ยวกับสงคราม ปิดกั้นรัสเซียจากองค์กรระหว่างประเทศ และพิจารณาการส่งความช่วยเหลือทางทหารร้ายแรงให้กับรัสเซียในสงครามยูเครนครับ นพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล VOA Thai กรุงวอชิงตัน